การเขียนมันช่วยอะไรรู้ไหม แต่ไม่ใช่ว่าเขียนไปไงอะส่วนใหญ่เราเขียนบันทึกเขียนยังไง วันนี้เจออะไร วันนั้นดีฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นอย่างนี้เหรอ หรือพรุ่งนี้ตื่นหกโมงทำอะไรทำตารางไม่ใช่นะครับ มันคนละอย่างเลย มันไม่ใช่ทางนั้นเลย มันต้องออกมาจากจิตวิญญาณนะครับ มันต้องออกมาจากกระแสไฟฟ้าที่อยู่บนสมองคุณนะ คุณรู้ไหมว่าทุกการหายใจเข้าออกของเรามันเป็นกระแสไฟฟ้า อ่ะ มาที่ตรงนี้ก่อนนะ มาที่ตรงนี้ก่อนนะ อ่านะ วิทยาศาสตร์นะ ทุกๆการหายใจเข้าออกเป็นกระแสไฟฟ้า ร่างกายเราทำงาน หัวใจเราทำงานได้เนี่ย มันมีความร้อน มีกระแสไฟฟ้าวิ่ง นะครับ ถามว่าจริงหรือเปล่า ถ้าหัวใจคุณหยุดเต้น เวลาเขาจะปั๊มหัวใจเขามีเครื่องนึงที่เหมือนเตารีดอะนะ เราเร่งไฟฟีดปึ๊บ จำได้ไหมที่ที่เขากดไปที่หน้าอกแล้วมันเด้งดึงขึ้นมาเนี่ย แล้วไฟมันกระตุ้นนะ เหมือนชาร์จรถ เหมือนอะไรเลยอะ แล้วมันทำให้หัวใจเต้นอีกรอบหนึ่ง ระบบทำงานอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม ไม่วิทยาศาสตร์ยังไง ไฟฟ้ากระตุ้นอย่างกล้ามเนื้อตายอย่างเงี้ยเขาเอาไฟฟ้ามากระตุ้น ตึ๊ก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  ใช่ มันทำงานครับ มันมีพลังงานในนั้นไง และพลังงานที่มันวิ่งตลอดเนี่ย ถ้ามันออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ แล้วคุณเริ่มบรรจงจรดปากกาลงกระดาษนะ ผมจะมีวิธีเขียนบันทึกให้ ปึ๊บ คุณเริ่มเขียนเมื่อไหร่ คุณได้นำกระแสไฟฟ้า ที่อยู่ในจิตวิญญาณของคุณนะ แปลงออกมา เป็นสิ่งที่คุณมองเห็นก่อนอันดับแรก คุณเห็นก่อนอันดับแรก และคุณกำลังเขียนไปเนี่ยนะ คุณเขียนกอไก่ อ่า มันตีย้อนเข้ามากระแสไฟฟ้ากอไก่ ปึ๊บ วิ่งเข้ามา ย้อนกลับไป มันเป็นวงจร หมุนเวียนอย่างนี้ คุณ สมองคุณ มือคุณ ปากกาคุณ กระดาษคุณ มันจะเป็นวงกลม มันจะหมุนเป็นวงกลม มันได้ปั่นพลังงาน มันได้ปั่นเครื่องกระแสไฟฟ้า มันได้ เขาเรียกว่าอะไร ไดชาร์จ ไดสตาร์ท หรือว่าไดนาโมอะไรนะ มันได้ทำงานขึ้น กงล้อแห่งความสำเร็จ มันได้วิ่งแล้ว มันได้ปั่นขึ้นเรื่อยๆ ความเจริญรุ่งเรืองเริ่มมาขึ้นมาขึ้นจากการเขียน แล้วถามว่า เฮ้ย แล้วทำไมต้องเรียนก็แค่เขียนนะ เขียนอะไรก็ได้ ถ้าเขียนอะไรก็ได้ ผมรู้ว่าคุณเรียนน่ะ กอไก่ถึงฮอนกฮูกคุณก็เขียนได้ครับ จริง คุณจะไปแต่งนิยายเรื่องไหน คุณลองเขียนสิ ฉันรวย ยี่สิบล้าน คุณเขียนเลย ก็ไม่ได้ คุณต้องเข้าสู่การเขียนจากภายในจริงๆ คราวนี้ แล้ววิธีการเขียนมันสำคัญยังไง ผมจะบอกอะไรให้ เวลาที่เราจะเขียนตอนเด็กๆ เป็นคำคำหนึ่ง เราต้องสะกดใช่ไหม อ่า กออารอการ บออานอบานไม่โทบ้าน การบ้าน สมมติจะเขียนการบ้าน นะ ต้องมาสะกดกอไก่ อันนี้ผมไม่ได้เอา iPad มาเลย ไม่ได้เขียนนะ กอไก่ สระอารอเรือ นะ บอใบไม้ สระอานอหนู แล้วก็ไม้โทตรงบอใบไม้ อ้าวโห แค่คำว่าการบ้านเนี่ย นะ ใช้เวลาไปแล้ว สิบ นาที ห้า นาทีนะ เล็งนั่นแหละว่าไม้โทเนี่ยต้องอยู่ตรงบอใบไม้นะ ไม่ใช่อยู่ตรงสระอาหรือนอหนูนะ โอ้ ต้องมารู้หลักการนู่นนี่นั่น แต่เมื่อคุณเติบโตขึ้น การบ้าน ปึ๊บปึ๊บ แต่หัวคุณวิ่งไปอีก ส่งพรุ่งนี้ ส่งพรุ่งนี้ คิดปึ๊บไปอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง คุณไปข้างหน้า มันไวมาก มันไวมาก เข้าใจไหม เราทุกคนมีความสามารถตรงนี้อยู่แล้ว เราถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่ต่อยอด บางคนบอกพี่ไม่เคยนั่งสมาธิมาเลยนะ ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันยากหรือมันง่าย บางคนบอกนั่งสมาธิแล้วมันดี เขาอาจจะเคยนั่งมาตั้งแต่หลายชาติมาแล้วก็ได้ เห็นไหม เราไม่ได้เกิดชาติชาตินี้ชาติแรกแน่นอน คุณ คุณก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนผมนั่นแหละ เราไม่รู้หรอกว่าเราผ่านอะไรมา แต่อย่างน้อย หลักฐานเดียว ในปัจจุบันเนี้ย ไม่ต้องไปยื้อไปหาไปค้นนะ คุณผ่านการเขียนหนังสือได้ คุณผ่านการวิ คือแปลงกระแสไฟฟ้าที่อยู่ในสมองคุณออกมาเป็นตัวหนังสือได้ แล้วทำไมไม่ต่อยอดตรงนี้ และบางคนก็ถามว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนั่งสมาธิ เขียนบันทึกเป็นไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ พูดคำนี้มาได้ยังไง เพราะเวลาคุณนั่งสมาธิ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะ ต้องบอกก่อนนะ บางคนน่ะ อยากได้นั่นอยากได้นี่ บางคนนั่งแล้วก็ไม่สงบ บางคนนั่งแล้วก็เมื่อย แต่การเขียนที่คุณเอาออกมาจากจิตวิญญาณคุณจริงๆ ออกมาแบบถูกหลักจริงๆ ใช้งานออกมาได้จริงๆ มันจะทำให้หัวคุณ โล่ง มันจะทำให้จิตใจคุณ โล่ง เพราะคุณได้เอามันออกมาแล้ว และมันพร้อมที่จะรับ สิ่งใหม่ๆปัญญาจากข้างนอกเข้ามาได้ แต่ณตอนนี้มันเข้ามาไม่ได้เพราะยังมีเรื่องแฟนเก่ามีเรื่องคนนั้นจะมาว่าฉันมีเรื่องอยากโพสต์ Facebook อยากตอนนี้อยากแต่งรูปนะให้ดูดีก่อน มันวิ่งไปวิ่งมามันสวนกระแสไปมาไปมา เพราะฉะนั้น เมื่อมันโล่งมันพร้อมรับ มันไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้ บางคนเนี่ยก็กลัววิปลาสเนี่ยเคยได้ยินมานั่งสมาธิแล้วเป็นบ้าก็มีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่ต้องนั่ง คุณก็ลืมตาก็ได้สมาธิไม่จำเป็นต้องหลับตาก็ได้ แต่การเขียนมันไม่ต่างจากนั่งสมาธิเลยครับ คุณจะมีโฟลว์อยู่ตรงนั้นคุณจะแปลงกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นไม่พอนะ คุณจะพร้อมรับปัญญาอะไรบางอย่างเข้ามาพร้อมรับกระแสไฟฟ้าคลื่นใหม่เข้ามา ที่เหมาะสมกับคุณ พร้อมรับตัวตนอะไรบางอย่าง และแน่นอนผมบอกเสมอ ผมไม่รู้หรอก ผมไม่เคยไม่มีทางรู้ได้ มีโปรโมชั่นปีใหม่ไหมเอาแบบว่าเปลี่ยนตัวตนเลย ผมได้เอ่อให้ในหลังไมค์ไป สองสาม คนละนะครับก็คือบางคนทักมาว่าคอร์สครูเตมีอะไรบ้างนะอยากเรียนให้ครบเลยพี่จะตั้งใจเรียนเลย ก็ได้ให้ไปทั้งคอร์สสิบห้าวันซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับรวมสามสิบวันแล้วก็คอร์สอาณาจักรแห่งจิตวิญญาณนำพาความสำเร็จ อันนี้ก็มีซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองเหมือนกัน ก็เรียนอีกห้ากับห้าเป็นสิบวันนะรวมแล้วสี่สิบวันลดทั้งเอ่อสิบห้าวันจาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เหลือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ลดทั้งสิบวันราคาจริงๆเนี่ยไอ้ห้าวันแรกเนี่ยมัน ห้า ห้าพันเก้าร้อย นะแต่ตอนนี้ผมลดเหลือ สามพันห้าร้อย ซีซั่นสองก็ สามพันห้าร้อย ก็เหลือแค่ เจ็ดพัน รวมแล้วทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย กับ เจ็ดพัน ที่ลดสอง สองรอบเนี่ยนะราคามันจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอาครบหมดเลยอยากเปลี่ยนแปลงเป็นของขวัญปีใหม่เนี่ยราคาอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะรวมแล้วเรียนสี่สิบวันเน้นๆผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะเรียนแค่แป๊บเดียวแล้วมันจะเปลี่ยนได้ ผมเลยต้องสร้างคอร์สนี้แหละให้คุณเป็น pattern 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 และถ้าคุณทำตาม pattern คุณจะหันหลังกลับมาทีอ้าวฉัน ฉันมาไกลขนาดนี้ฉันตื่นขนาดนี้เลยฉันรู้ขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนที่ผมเป็นเพราะทุกอย่างที่เอามาสอนคือสิ่งที่ผมได้เจอกับตัวเอง